นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
วัดดาวโด่งมันคงบนสายแห่งธรรม แดนบุญสมุทรสงครามตำบลคลองเขินอำเภอเมืองหมู่สี
วัดดาวโด่งดุสิตาราม
่
ตำบลคลองเขิน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ขอเชิญร่วมงาน สวดมนต์ข้ามปี เริ่มต้นดี ชีวิตดีมีสุขตลอดทั้งปีและพิธีสวดบูชานพเคราะห์เสริมบารมี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เสริมโชคลาภวาสนา วันอาทิตย์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งทุ่มเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรบูชาเทวดานพเคราะห์เสริมบารมีเสริมความสวัสดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เวลา สี่ทุ่มเก้านาทีถึงเที่ยงคืน เจริญพระพุทธมนต์ พระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เจริญชัยมงคลคาถา รับขวัญปีใหม่ ลั่นของชัย ละคังชัย กลองชัย เบิกเลิกสวัสดีปีใหม่ วันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ทอดพระป่าสร้างวิหารทานขอเรียนเชิญท่านสาธุชนร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระครูวินัยทรลือชา อาภัสโล เจ้าวาดวัดดาวโด่ง ประธานดำเนินงาน โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม สอง หก สอง ห้า
มาสร้างบุญใหม่ หนุนใจเคราะห์กรรมบางเบา วัดดาวโด่งตำนานลือเล่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
แดนพุทธบูชามาไหว้พระขอพร
เดอะทิด ดอทคอม